สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เรื่องของ ซันวงศธรแพรวพราวแสงทองนะครับเดี๋ยวเราจะมา เล่าสู่กันฟังวันนี้นะประเด็นที่เดือดเลยคุณพ่อธนาธรคือไม่พอใจมากๆที่เห็นมีเพจปลอมเนี่ย ระบาดหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซปลอมเพจปลอมระบาดหนักแบบช่ำๆแบบ ใส่จัดเต็มเลยนะฮะบางคนก็เอาเพจเนี่ยไปทำไม่ดีไม่ร้ายเอาไปใส่ร้ายเขาเอารูปของน้องซันไปหากินบ้างไปยืมเงินบ้างนะครับแอดดิวเคยเห็นนะคือมันมีก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่เราไม่พูดกันนะช่วงนี้ก็เป็นหูเป็นตากันหน่อยเนาะก็เจอเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องซันหรือคนอื่นๆนะครับศิลปิน อย่างหมอลำเบอร์ดังๆเนี่ยโดนกันหมดบอยก็โดนนกก็โดนนะครับ โดนเยอะ นะในเรื่องของวันนี้ก็คือการชี้แจงแล้วกันสำหรับพ่อธนาธรพ่อของน้องซันวงศธรก็คือชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าน้องซันใช้เฟซนี้เฟซเดียวนะด้วยสาเหตุตอนนี้มีบุคคลสร้างเฟซปลอมเพจปลอมน้องขึ้นมาแล้วก็ทักคอมเมนต์ไปนู่นนี่นั่นสารพัดนะข้อสังเกตเฟซจริงของน้องง่ายๆจะมีเครื่องหมายถูกนะครับขอบคุณท่านที่โทรมาแจ้งส่งข้อความมาบอกด้วยนะก็จะมีเรื่องของการเอารูปของน้องเนี่ยไปนู่นนี่นั่นไปในเชิงลบบ้างนะเชิงบวกก็ดีไปนะครับแต่มันเป็นการเอาคลิปเข้าไปอะสินะมันเป็นการ discredit เนาะซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเอาคลิปเข้าไปแล้วไปพูดในเชิงบวกหรือโปรโมทอะไรก็ว่าไปอย่างแต่ก็ต้องขออนุญาตก่อนอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอารูปไปหากินเช่นไปยืมตังไปนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้ ศิลปินเกิดความเสียหายได้นะฮะแล้วก็เอาไปปั่นก็มีทีนี้การไปปั่นเนี่ยมันจะเป็นระบบแบบว่า เอาศิลปินซันกับแพรวเนี่ย ไปทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปทำให้คนอื่นเขารู้ว่าสองคนทะเลาะกันนะเอาน้องซันกับแพรวเนี่ยไปทำไปปั่น คือขายน้ำปั่นอยู่โคลิเซียมนะครับก็เสียมให้คนอื่นเขาทะเลาะกันไอ้คนอื่นก็คือคนที่อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งไหนก็ไม่รู้นะฮะก็จะมีอยู่สองฝั่งนั่นแหละนะครับฝั่งนู้นก็บางคนละกันบางคนก็คิดบวกบางคนก็อยู่ตรงกลางบางคนก็จ้องจะหาพื้นที่ที่จับจุดเพื่อที่จะเหยียบซ้ำมันมีครับมันมีแน่นอนและไอ้คนที่จะเหยียบซ้ำเนี่ย มันเห็นอะไรพวกเนี้ยข้อความอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกันไอ้ดราม่าเนี่ยโอ้ยชอบกันดีนักนะครับชอบกันเหลือเกินดราม่าเนี่ยนะเห็นก็ทะเลาะกันโอ้โหรู้สึกกูสะใจกูสะใจมากๆเลยอุ้ยแพรวสันมันทะเลาะกันเพจนี้ก็ปั่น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 กันเข้าไปปั่นกันเข้าไปนะ กลายเป็นว่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะครับพอเข้าใจผิดเป็นยังไงฮะ ปรากฏว่ายังไงครับปรากฏว่า ทะเลาะกันนะก็มีดราม่าเกิดขึ้น ไม่จบไม่สิ้น เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้เรา ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าบางครั้งเนี่ยไอเพจปลอมๆเนี่ยหรือเพจอวตารเนี่ยมันกำเนิดเกิดขึ้นมันทำให้ศิลปินเกิดความเสียหายได้ ซึ่งบอกตรงนี้เลยว่ามีแฟนคลับ จำนวนไม่น้อยเลยนะเข้ามาให้กำลังใจคุณพ่อน้องซันเยอะมากเลยนะครับ รับทราบจ้ารับทราบนะก็คือบางคนก็เข้าไปติดตามเพจนี้นะแต่ก็ต้องเอาออกก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะว่ามันจริงหรือปลอมนะครับถ้าเป็นการใส่ร้ายเป็นการเสี้ยมอะไรอย่างเงี้ยรีบออกมาเลยนะรีบ เลิกยกเลิกติดตามเลยนะครับใน TikTok ก็มีเต็มไปหมดเลยใน TikTok เนี่ยแอดดิวบอกเลยว่ามีพวกมิตรนะฮะมิตรจอจาน <laughs> ไม่ใช่มิตรตรอนะครับมิตรจาชานนะมิจฉาชีพนะครับแฝงตัวมาแล้วก็เอารูปน้องซันไปหากินนะเจอเมื่อวานก็มีบางท่านก็บอกว่าเจอเมื่อวานรับเพื่อนทักแชทมาเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่น้องซันแน่นอนพอดีไม่ชอบดูแชทเลยไม่กล้าเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็แอดไปละนางก็บล็อกกลับอะไรอย่างนี้นะฮะเจอเมื่อวานทักคอมเมนต์ขอเป็นเพื่อนเข้าไปดูก็รู้ว่าเป็นเพจปลอมของปลอมอะไรอย่างนี้นะครับโอ้เจอเยอะเลยยังไงดีก็ต้องจัดการโดยการแชร์ต่อๆกันไปอย่างพ่อน้องซันเนี่ยเขาก็แชร์ให้ดูอย่างแอดดิวให้ดูหน้าเพจเลยนะครับให้เห็นเลยว่าบางครั้งเพจพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้มีผลดีสักเท่าไหร่ถึงตัวศิลปินถูกไหม ในเมื่อศิลปินโดนกระทำแบบนี้เนี่ยเราก็ต้อง คิดวิเคราะห์เองได้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราควรจะเลือกเชื่อหรือเปล่านะครับบางทีข้อมูลข่าวสารมันมาผิดๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นปั่นให้แพรวกับซันทะเลาะกันบ้างนะครับแล้วก็ทำให้ศิลปินเกิดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มไปหมดเลยนะทั้งเพจปลอมทั้ง TikTok ทั้งผู้หวังดีจริงๆหวังดีจริงๆนะครับปล่อยข่าวไม่ดีออกไปนะหวังว่าจะขายข่าวนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้เรา สื่อข่าวต่างๆเนี่ยตีข่าวในทางที่ลบทำให้ซันกับแพรวเนี่ยดูเหมือนกับทะเลาะกันดูเหมือนไม่ถูกกันดูเหมือนมีปัญหากันดูเหมือนฟาดฟันกันอะไรประมาณนี้แล้ว คนที่โง่ก็หลงเชื่อ คนที่โง่ก็หลงเชื่อถามหน่อยเขาจะตีกันทำไมเขาจะทะเลาะกันทำไมในเมื่อเขาทำงานด้วยกันนะครับเขาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องความรักมันจะมีบางกลุ่มด้วยนะที่มาหาว่าแอดดิวอวยสองท่านนี้ นะครับอวยแพรวพราวอวยซันมันมีบางคนพูดเดี๋ยวอันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อมันมีคนทักมานะใน Comfort zone ส่วนตัวนะครับว่า โอ้โหแอดดิวทำไมอวยซันกับแพรวจังขนาดนี้ ไม่ใช่เฉพาะวันวาเลนไทน์ครับวันอื่นกูก็อวยฮะ <laughs> บอกก่อนนะเพราะว่าที่อวยเนี่ยเราเห็นเพราะว่าเขารักกันเราเห็นเขาน่ารักเราเห็นเขาดูแล้วมันฟินใจกับตัวเราแล้วท่านผู้ชมเห็นด้วยกับแอดดิวไหมครับคือมันมีความสุขที่ได้ดู2คนนี้แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้เป็นการอวยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการพูดส่งเสริม ไม่ใช่พูดยุยงไม่ใช่พูดเสี้ยมปั่นคนนู้นคนนี้ให้ทะเลาะกันนะครับนะ เราถ้าใครติดตามแอดดิวบอกเลยว่า แอดดิวไม่เคยพูดให้ฝั่งทางผู้ใหญ่บ้านเสียหายแต่อย่างใดเลยแล้วก็ไม่เคยพูดให้แพรวพราวกับซันเสียหายมีแต่ส่งเสริมน้องนะฮะส่งเสริม คุณแพรวพราวกับซันให้ มีความรู้สึกดีต่อกันเพราะเขาทำงานด้วยกันเขาต้องรักกันเขาต้องอยู่ด้วยกัน เขาต้องเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะครับไม่ว่าจะสถานะใดหรืออะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เราบอกได้คำเดียวว่าปัจจุบันเขาต้องรักกันถ้าเขาเกลียดกันเขาทะเลาะกันอยู่ด้วยกันไม่ได้พวกเราก็จะไม่มีความสุขถูกไหมและตัวแพรวพราวเองก็จะไม่มีความสุขผู้หญิงคนนึงโดนดราม่ามาขนาดนี้มีน้องซันปกป้องอยู่ข้างๆอยู่เคียงข้างทำไมเราจะไม่เชียร์ล่ะครับนะ น้องซันเป็นผู้ชายแพรวพราวเป็นผู้หญิงดูแลกันไปดูแลกันมาก็เป็นพี่น้องที่รักกันได้ก็เป็นพี่น้องที่รักกันไงแล้วจะดราม่าอะไรกันจะมาหาว่าแอดอวยอะไรอีกนะครับจงใช้สตินิดนึงนะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องเพจปลอมไอ้เรื่องปั่นคนนั้นปั่นคนนี้เสียมคนนู้นเสียมคนนี้จะเสียมกันทำไมไม่จบไม่สิ้น นะขายน้ำปั่นประมาณนี้นะครับ ขายน้ำปั่นช่ำๆเสียมกันด่ากันช่ำๆเลยนะฮะฟาดกันไปฟาดกันมาใส่ความเขาสารพัดสารเพนะครับเนาะก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรมีปัญหานะทางด้านสมองกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อที่แจ้งให้แฟนๆได้ทราบเนาะรักคุณพ่อมากๆขอบคุณความปรารถนาดีจากคุณพ่อที่แจ้งให้พวกเราแฟนคลับรับทราบนะครับว่า เหตุนี้มีบุคคลสร้างเฟซปลอมเพจปลอมน้องขึ้นมาแล้วทักคอมเมนต์ไปทั่วบางท่านก็ไปยืมตังค์บางท่านก็ ไปด่าเขานะสร้าง เฟซปลอมขึ้นมาสร้างเพจปลอมเป็นซันขึ้นมาเพื่อที่จะไป ทำร้ายฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ฝั่งนู้นโมโหอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ฝั่งนู้นเกิดกว่าก็ลิ้นพันกันแล้ว <laughs> เพื่อให้ฝั่งนู้นเกิดการแกว่งนะครับแกว่งไปแกว่งมาเหมือนไม้หลักปักเลนนะครับเอ็นไปทางนู้นทีเอ็นไปทางนี้ทีกูจะอยู่ตรงไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้คือพวกคิดไม่เป็นนะพวกสมองตื้นสมองบ้องตื้นนะพวกไม่หนักแน่นนะครับเอ็นไปทางนู้นทีเอ็นไปทางนี้ทีนะ ประมาณว่านกอยู่ข้างพี่ตาหรือเปล่านะนกสองหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องหนักแน่นถ้าเรารักเชื่อ believe ในความเป็นเขาในความเป็นตัวตนของซันในความเป็นตัวตนของแพรวพราวและทีมงานของแสงทองเราต้องมีจุดที่ยึดมั่นนะครับส่งเสริมศิลปินและไม่ต้องดราม่านะครับ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าปัญญาชนแล้วชั้นปัญญาชนผู้ที่เจริญแล้วเขาจะไม่มาตีกันให้เกิดดราม่านะครับนะบอกเลยเขาไม่มาทะเลาะกันหรอกส่วนมากก็จะมีแบบงอนกันบ้างอะไรกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ รักกันให้ใจกันอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะมันเกิดขึ้นได้หมดในเรื่องของความรักนะครับไม่ต้องไปดราม่าอะไรมากมายแล้วก็บางเพจเนี่ย ลงข่าวว่าซันกับแพรวทะเลาะกันรุนแรงอะไรอย่างนี้เห็นมาแล้วนะฮะใน TikTok อย่างเงี้ยแล้วก็ใน เรื่องราวของ Facebook บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลบางทีก็ไม่กลั่นกรองเอาข้อมูลเขาไปทำเสียหายนะไปฟาดฟันกับเพจฝั่งนู้นนะครับนะจริงๆเพจฝั่งเราก็มีนะ <laughs> เพจแพรวพราวก็มีนะครับเพจปลอมนะแล้วก็เพจของอส3ใช่ไหมฮะที่อดิวเคยบอกไปเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรักทางฝั่งแพรวซันอันนี้ก็ ขอชื่นชมแต่บางครั้งมันก็จะมีดราม่าบ้าง <laughs> ดูแล้วก็เครียดหน่อยนะแต่เป็นเครียดปนตลกนะครับล่าสุดก็อะไรก็ไม่รู้นะเราไม่อยากจะเอามาพูดกันเป็นประเด็นให้มันไม่จบไม่สิ้นแต่เรื่องของวันนี้คือมันเป็นประเด็นที่ดีนะครับสำหรับคุณพ่อธนาธรเนี่ยเอาเรื่องของเพจปลอมเพจขยะเนี่ยมาบอกต่อๆกันพวกเราจะได้รู้และไม่ต้องไปเชื่อใครง่ายๆว่าถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาในองค์กรของแสงทอง ปัญหาเกิดขึ้นมาแพรวกับซันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปเชื่อใครง่ายว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อใครง่ายนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูที่ปัจจุบันแล้วก็ดูภาพข้างหน้านะครับแล้วก็ต้องติดตามเขาทั้งสองคนไปตลอดเนาะเดี๋ยวอีกไม่นานเชื่อว่าน้องซันคงออกมาแถลงการนะครับแล้วก็แพรวพราวคงได้ออกมาสัมภาษณ์คู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้อง ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่รับฟังแอดดิวพูดวันนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายไปก่อนครับสวัสดีครับ